อยากได้พักบุกไปให้เขาเอาไปให้เขาผู้สาว
<laughs> ถุงยางเนี่ยบ่มีบ่แจกแม่
พันผู้มาแจ้งไงเขาซื้อกับฝุ่นน้ำมันเช้านี่ไม่ช้างจังลูก
นี่ดิเอาแม่จักโลหั่นไปเอาอีหล่ะเอาจักโลเจ้าสิเอาจักโลข้าวปุ้นเจ้า
เอาคนมาแล้ว
ฮะ
เอาคนมาแล้ว
<laughs> เดี๋ยวว่าหันน้องว่าสิเอาหยังเกาะ
คนหนาขาวบ่ได้เด้อ
เอาคน
<laughs> บ่ได้ไปไสดอกกูนี่
ไปใช่เกาะ
ไปกวนพญา
อีหยังเกาะ
เคยไปไทยอยู่ขามไปทางนี้บนทะเลนี่
อ๋อไปกวดพยาธิ
ไปกวดพยาธิ
แสดง
จะเป็นพโรคยัง
ไปหาหมออยู่บุญทลิกบ่
โรคหัวใจโรคหัวใจ
จะเป็นจิก
โรคหัวใจ
เฮ้ยไม่หยอดหมกเป็นโรคหัวใจ
น่ารักน่ารักครับอัธยาศัยดีคุยดีขนาดเลยครับครับ ผมว่าทุกคนก็จะคิดคือผมแหละ <laughs> ยิ้มหวานๆแก้มปองๆดังแบบแมบวะนี่
รอเห็นใจ
ถามว่าแซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
โอ้ยหน้าตา
ขนมห่านคอยถ้าบ่ได้กินบ้าบ่หอสุกุมาเด้อ
คักแท้ๆแซ่บเป็นอะไรแซ่บ
ขายให้แซ่บแซ่บ
<laughs> นี่
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง
เอ้ยคำบักใหญ่เลยตัว กินเองแซ่บเองขายเอง รีวิวเอง
เจวันตลาดสุขุมาขายขนมไข่หง
น้องดอกหักดอกว่า คอยไปเกี่ยวเข่าคอยลม
มาเลย
ขายกล้วยทอดมันทอด
กันแท้มันก็เลยเหนียวจักหน่อย
โอ้ขายคู่อย่าง
ขายต่อขายทุกอย่างข้าวปุ้นก็มี
ที่เป็นแนวทอด มีเบิดคู่อย่าง
แซ่ บทุกอย่าง
น้ำยาบ่มี
ห้านเจวันมาเด้อพี่น้อง
เตียว
แดนดิน แดนอารยธรรม ไทยลาวเอาไปเอาไปดินแดนอารยธรรมอันล้ำค่า ใต้สุดแห่งสปป.ลาว คุสุมา หนึ่งในเมืองอารยธรรมที่มีประวัติเก่าแก่
มา
มันมีได้นี่มีปราสาทเป็นปราสาทยังมันต้องศึกษาของ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้ก็อยู่ ตลาดสุขุมา แขวงจำปาสัก ตลาดแบบใหญ่เลยครับ มีคุสิ่งคู่อย่างเลยแบบดีมากตลาด ใหญ่แฮง ขายจังไดบักกันนี่เจ้า เขาห้องไข่หยังนี่
ไข่หง
ไข่หง
แซ่บจ้าแซ่บ
ไข่หง
ซอยนี้ติ
ก็สิซื้อนี่ล่ะข้อยสิซื้อนี่ล่ะ
ซื้อซีมเบิ่งว่าแซ่บบ่
ขายจังได
ก่อนละพัน
แม่ค้าว่าแซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
โอ้ยหน้าตา
ขนมห่านคอยถ้าบ่ได้กินบ้าบ่หอสุกุมาเด้อ
คักแท้
อาจจะพันอะมันเนี่ย
ๆขายจังไดเกาะ
ก่อนละพัน
ก่อนละพันบ่
โดย
10,000สิกินเบิดอยู่บ่นี่
แล้วแต่ว่าแต่ซื้อที่พันเบิดบ่เบิดก็แล้วแต่คนซื้อ
10,000 ถ้ามันแซ่บก็สิกินเบิดนะคันบ่แซ่บก็
โอ้ยแซ่บคัก
แม่นบ่
ลองเบิ่ง
แซ่บเป็นอะไรแซ่บ
ขายให้แซ่บแซ่บ
<laughs> หัวเราะถูกใจ 10,000 ค่ะ
เติมคาเบามวน
โบ้ย บ่ต้องมัดบ่ต้องมัด
ยานเฮีย
แกะออกแกะออกเออ เอาให้แม่ค้าก้อนหนึ่ง
ขอบใจ
แม่ค้ามักไข่ นี่
แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง
เอ้ยคำบักใหญ่เลยตัว กินเองแซ่บเองขายเอง รีวิวเอง ตลาดสุขุมา
แล้วก็เรากำลังกินอยู่
<laughs> อยู่ข้างห้องน้ำเลยเด้อครับนี่แซ่บแซ่บกินไปนำเบิงส้มห้องน้ำไปนำแซ่บสุดแล้ว
เดี๋ยวเอาผัก
มีผู้เดียวครับนี่นั่งนี่
แมน
แซ่บสุดนี่
ผัก
นี่แหละอยู่ข้างๆห้องน้ำนี่นะครับใช้มากกับหาบ่ยากครับข้างห้องน้ำเลยขายคู่มือครับ
ไปหมองอื่นเนี่ยบ่ได้บ่
นอกจาก ฮะ
ไปหมองอื่นแน่บ่ได้บ่
กำลังสิรีวิวให้เดี๋ยวให้เว้ารีวิวเนี่ยก็ได้รีวิวเจ้าของเองซั่นบ่สิบ่ให้รีวิวให้เลยสิรีวิวเอง
ทายขนมแน่ทายขนมแน่
สิให้รีวิวเองเลย
เดี๋ยวสิบ่ฮู้ว่าแซ่บ
เอาถ่ายให้ถ่าย แซ่บไหมได้แซ่บไหมได้
แซ่บแซ่บพี่น้อง
<laughs> เอาบัดทางนี้เอา
พอใจแล้วบ่
มันแซ่บอีหลีอยู่บ่คันเจ้าบ่กินนี่ก็แสดงว่ามันบ่แซ่บได บ่โอ้ยเอากินกินกินท่าน
พอใจหลาย
เจ้าบ่กินก็แสดงว่ามันบ่แซ่บ
แซ่บแล้วเนาะบ้านเฮา
เอาแซ่บไหมแซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บพี่น้องมาซื้อเด้อมาซื้อเด้อตลาดสุขุมา
เฮ้ย นั่นล่ะมุมนี้เลยล่ะนี่พอดีนี่ <laughs> นั่นล่ะมุมนั่นล่ะ ตัวเห็นบ่มันสิเห็นบ่เห็นบ่
ขนมขนมขนมแซ่บขนมแซ่บเด้อพี่น้องตลาดสุขุมาเฮาเด้อนี่เด้อเพิ่นมาซื้อ
รีวิวรีวิวรีวิวเองนะ
แซ่บบ่ล่ะพ่อค้าอ่าน
บ่ทันได้จิ้มอยู่มีแต่
10 นาทีล่ะคนซื้ออ่านอู้ย
ซิมเองรีวิวเอง บ่กล้าเสี่ยง
บ่เป็นหยังบ่ตายดอก
บ่กล้าเสี่ยงจนแบตเบิด
กำลังจ่ายเงินตอนนี้เนาะ
ทอดทอดทอด
ใบแสนเด้อนี่เด้อใบแสนเด้อ
ไอ้แซด
ท่อน90,000
ปุ่นเด้อก็ปุ่นเด้อ ขนมไข่หงส์นี่ก็บ่ต้องดอก
อ้าวเริ่มแล้วเด้เริ่มว่าบ่ม่วนนะเด้อ
ขอบคุณนะครับ
กดไลค์กดแชร์เพิ่นนะเด้อ
เบิ่ง สิซิมให้เบิ่งนี่
อ้าวอ้าวอ้าว
มันแซ่บอีหลีสมคำล่ำลืออยู่บ่
คือรับคือรับเหรอเฮ้ยคือรับเหรอ
มันบ่ได้ดาบมันบันทึกอยู่ข่อยเฮ็ดประหยัดแบตซื่อๆเอาให้เจ้าเห็นหน้าข่อยเจ้าจึงถ่ายครับ
โอ้ย ประหยัดก็สิได้เนาะประหยัดแต่แท้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นมาแล้วบ่ นี่ครับขนมแซ่บอยู่แซ่บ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 อยู่3 รอบ4 รอบครับ
เอาอีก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 วันหนึง
แซ่บแซ่บว่าซั่น
เออสนามมุมใส่ปากโลด
มุมเลยบ่คำเดียวเบิดเลยบ่
มุมโลดมุมโลด โดยมุมโลด
เอ๊ะมันจะบ่ออกคืนบ่อีแม่เอ้ย
บ่ออกบ่ออก
โอ้ยตายแล้วข่อย
บ่ตายดอกเท้าเอาด้วย นานบ้า แซ่บคักเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ขนม เบิ่งสีหน้าเบิ่งสีหน้าคนกินป๊าดคัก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 
มีบริการหย่ำอยู่บ่
มี
มันก็หย่ำยาก
ไม่จิ้มแขวไปเราเอาน้ำหาโดด
เนี่ยบอกเลยครับคำเตือนคือขนมนี่
ดีๆเด้อดีๆเด้อ
<laughs> ดีๆเด้อสันทั้งทายทั้งครูเว้ยไผสิทายไผกันแน่มื้อนี้
อันละขอใช้เจ้าได้ดาคือแล้วงามแล้วเจ้างามแล้ว โอ้ยเขาว่าเจ็บท้องเลย
ทั้งทายทั้งครูเฮาเว้ยดีๆเด้อดีๆเด้อพุ่นนะ แซ่บเบิ่งอยู่ครับแซ่บอยู่แต่คำเตือนคนเป็นเบาหวานก็ต้อง
แมนแมนแมน
ระมัดระวังในการกินครับเพราะว่าขนมนี่มันมีน้ำตาล แล้วเพิ่นก็ใส่ด้วยครับ ใส่
ใส่ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองครับเพิ่นใส่ เดี่ยวแหม
ว้าย เด้อนี่เด้อนี่เด้อพวกกุญแจเด้อนี่เด้อ
เพิ่นสิทำลายลูกค้าแล้วบัดนี้พ่อเด้อพ่อเด้อ
พ่อเด้อค่ะพ่อแล้ว ค่ะเรื่องมาม่วนน่ะเด้อ
เว้าเล่นครับเว้าเล่นแซ่บของเพิ่นดีๆแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ครับแซ่บสุดแล้วในตลาดสุขุมานี่ขนมไข่หงส์ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ แน่นอน
โอ้ย
ของแซ่บต้องมาหอดที่เดียวมากนี่เด้อ
จนเป็นจังไดตัวนี้ นั่งหัวอยู่ผู้กลางนี่ก็ได้เขารีวิวขนมเขาบ่ได้เล่นตลก
ตายแล้วเนาะ
ก็แซ่บอีเจ้าบาทนะเฮา
แซ่บแซ่บพี่น้องมาแม่เด้อตลาดสุขุมาเด้อขนมไข่หงส์แซ่บคัก
<laughs> น้ำตาแตกน้ำตาแตน <laughs> ขี้มูกแตกก่อน <laughs> ไม่
ซื้อ 10,000
โอ้ย
รีวิวเป็นแสนเด้อนี
เนี่ย
่
ซื้อ10,000รีวิวหลักล้าน
แมน อุปกรณ์ ไรแมงวัน
ผมมีคำบอก
ไหมาตอก
แม่บอกอะไรบ้างนะ ถ้าอะไรไม่วันก็เป็นตาแสบเว้ย หัว
จับหอยจับแมงวันตบโดดได้แมงวันนี่มาให้ใกล้
สุดยอดเลย ตบหอดพัวอยู่เหือน
พ่อแล้วบ่
เอาจนเมื่อยจนไม่กล้าบอกพ่อแล้วว่า เอาให้เวลา1 นาทีรีวิวขนมเจ้าของไป บอกยังก็บอก
โอ้ยขนมไข่หงเด้อพี่น้องตลาดสุขุมาเด้
นี่ทายเอาเองบอกเองเลย
อ
จับมันแล้วก็ไปให้มันสั่นเด้อ
เห็นบ่เห็นบ่ ขนมไข่หงตลาดสุขุมาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บย่างเข้ามากะเลี้ยวใส่กะเลี้ยวใส่เข้ามาโลดเด้อแซ่บคัก
ให้แม่ขนมเอา
ขนมแซ่บลูก
คนละอันนี่
มา
เอาให้เบิร์ดโดดไปเนาะ
อ้าวเขาสิมาซื้อซอยขอยเราจะไปที่มากันซื้อว่า
ไปอาดลาเลยเขาบ่ซื้อเลยบาทนี่
โอ้ย
ไปอาดลาดบาทนี่ได้ขนมเราไปเลย
มาซื้อก่อน สิหมดอันเนี้ย มา นี่มันมาแสบต่อซื้อได้ดู
เอาขนมไปแหน่สิผัก
ฮะ สี่มันบ่แซ่บทอซื้อแล้ววะ
มันเอาซื้อมันแสบ
<laughs> ผู้บ่าวสุขุมามาซื้อขนมเห็นบ่ครับอันนี้การันตีได้อย่างหนึ่งว่าแซ่บอีหลีครับ การันตีได้อย่างที่สองก็คือมีห่านเดียวเบิดนี่ <laughs> ปอด
ตื่มอันหนึ่ง
ว่าเติมอันนึงอีกต่างหาก
ใจดี มาเอาไปหลุด
ใจดีได้เป็นนางเอกออกกล้อง
จ้าโอ้ยแต่ออกกล่องแล้วกับพี่เติมตัวเนาะยังมีลูกค้าได้ได้
ว่า ลูกค้าเพิ่น
โอ้เบิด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 เด้อพี่น้องเด้อ
มา
เดือดหมูมาสื่อนะเด้อดู
เบิดไหมแน่เบิดไหมแน่
โอ้ยเบิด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 
เฮ้ยจะแม่นคักมันแน่
เนาะ มันเด้อ
เขาคุยกันดนแล้วแม่ค้าซื้อหยังเกาะ
ซื้อวัน
ที่จริงมันงามอยู่แล้วบอกว่า
เจวัน
เจวันตลาดสุขุมาขายขนมไข่หงขาย
น้องดอกหักบอกว่า คอยไปเกี่ยวเข่าคอยลมลงกัน
มาเลย
กล้วยทอดมันทอด
แท้มันก็เลยอยู่จังหน่อย
โอ้ขาย
ว่า
ว่าขาย
คู่อย่าง
เจ้าแรกหมวก
ต่อขาย
ที่เป็น
เรียบร้อย
ทุกอย่างกระปุ่นก็มี
แนวทอด มีเบิดคู่อย่าง
แซ่บทุกอย่าง
น้ำยาบ่มี
ห้านเจวันมาเด้อพี่
เจ
ใส่หมวกมาใหม่นะครับ
น้อง
เอาไปใส่ละน้องเกียร
พอแล้วไปจ้ะ
น้องเขียนไปแล้วจะไปเข้าไปแล้ว
เจวันตลาดสุขุมาครับมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อ กลับมารอบนี้เหลือแต่ไม้คีบว่านี่
เป็นจังไดล่ะขายดีวะล่ะแซ่บ้ซื้อความหมายมันแซ่บเด้อสิบอก
ขายดีหลาย โอ ย โอ้ยแซ่บแนวใดก่อ
แซ่บแซ่บ
เบิดแล้วก็ยังแซ่บอยู่แม่นบ่
แซ่บขนมแซ่บแล้วก็แซ่บ
ยังกินหอดอยู่บ่เสือ
กระดอกกระเดี่ยอุ้ยมองไปดอกวนแต่แม่ค้าขายขนมแซ่บอยู่นี่ล่ะ
ก็ไปอย่าอยู่นี่ล่ะอย่ามาวนคอยอยู่นี่ล่ะ ขนมก็หมดล่ะยังสิมาวนอยู่ได้นี่ โอ้ยเนาะ
โอ้ว่าสิมาอุดหนุนอีกเนี่ยจักหน่อยก็ได้กินอันเดียวหนึ่งเนาะ
เนาะสาดอีต้นสาดเด้
นุ่นกับผีซ่ากระจัน
ได้กินอันเดียวหาบริการยำทั่วตลาดยังบ่ได้อยู่
บ่มีดอกไม่ห่านก็ห่านเดียวนี่เราแซ่บ
กลืนก็จนได้เอือกลงแห้งหนึ่ง
เอ้ย
เฮ้ย
มาแต่เสามาแต่เสาๆเด้อแซ่
แซ่บอีกแน่แซ่บอีกแน่ บ่
บแซ่บขนมห่านข่อยตลาดสุขุมาเด้อเจนกเจดามาโดดจ้า
เจนกเจด้า
แมน
มาโลดนี่บ่เจด้าหัวจนน้ำตาแตกน้ำตาแตนเจด้า
มาโลดอ้วนพร้อมตลาดสุขุมาเจนกเจดาขนมแซ่บกล้วยทอดกล้วยทอดมันทอดขนมไข่หงส์ขายกระปุ่นเด้อพี่น้องมาแวะมาส้มได้เบาอยู่จวดจวดนี่แมนโลดแม่นห่านเจนกเจดาโลด
อืม
ขั้นมาเจอกับอ้วนพร้อม
ง่ายๆเลยบ่
อ้วนพร้อมนั่งคู่กันต้องมองอยู่นี่เนาะ
อ้วนพร้อมนางกูกันเดือยน้องอยู่นี่ล่ะ
หน้าเลื่อมยาบๆอยู่นี่เนาะ
มาโดดมาโดดอุ้ยความเงาของขนม
โอ้มันสะท้อนใส่หน้า
สะท้อนมาใส่หนาแม่ค้าโดดขึ้นเงาอ่อนแม่ค้าความแสบของขนมเฮา
รับประกันได้เลย
รับประกันขึ้นแสบขึ้นหนาเด้อพี่น้องนะมันเงบ
คุณภาพ ว้าวไป คือได้หน่อยเพิ่นถ่ายคลิปนี่คือสิคักครับทุกคนครับ
พอใจแล้วบ่ล่ะบัดเนี่ย
พอใจแล้วนะ
พอใจแล้วก็ปิดโดดเด้อ
พอใจก็ปิดแล้วเด้อว่าซั่นเอ้าปิดให้แน่ ปิดให้แน่บ่แล้ว
ตัวใดล่ะ
ก็ฝากกดติดตามฝากหยังก็ว่าไปแล้ว
โอ้
ฝากขนมฝากกดติดตามแล้วปิดคลิป
ยเนาะ ฝากขนมเด้อพี่น้องตลาดสุขุมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เพิ่นเด้อพี่น้องพาเพิ่นมาเยี่ยมมาส้ม
โอ้ยทางนี้เดี๋ยวบ่ฝากบ่
พอใจแล้ววะ
บ่ผมจะบอก
ไม่อย่าฟ้าวไป
โลบ่ละ
มาเบิ่งมึงดู ขายแนวใดจังใด
มัดละ10 บาท
มาละพะ
ฮะ
มาละพะ
มาละพันป๊อดมัดละพันเบิดนี่ได้จักมัดจักบาท
จับอะไรนะ
จักกีบ
ได้อยู่50 บาท
นี่เอาให้เจดาไข่หงสิงเนี่ยจักมัดนี่เดี๋ยวคอยจะจ่ายให้ดอกไป ถือว่าเป็นนางเอก เข้าคลิปข่อย
จัดมาของพี่จัดมาโดด
<laughs> ของพี่จัดมาโหลดเพิ่นว่าโอ้ย ปวดโผเลยอะ
กินน้ำก่อนพอมาดข้อได้ของฟรี
ตัว
ใส่ถุงหนูเด้อ ก็ได้อยากได้ดอกเกรงใจ
เฮ้ย
ได้มัดก็ดีอยู่
<laughs> เอ้ยบ่อยากได้ดอกเกรงใจหลายมันก็ดีอยู่ว่าซั่น
ฝุ่นมาสาว
เท่าใดหั่น
บ้านอาทิตย์พันพอดี
เออ 10,000 ก็ได้เอา
เอาก็เอาซอยเล่า
เศร้าเลยก็ได้เอาเศร้าเลยก็ได้หั่น
บ่ทิปนี่ก็ได้แหละ
เออเศร้าหั่นล่ะไปแบ่งผู้อื่นไปได้บุญ
เจ้าก็เจ้า
เนาะ ทำบุญไปนำกัน
โอ้ยเกรงใจ
แต่ก็ว่ามากับปุ่นคะแนนกันสาร
ฮะ แล้วปุ่นจักสิเอาไปทางใดจักสิเอาไปผู้ใดเจ้เอ้ยอ้วนผอมนี่ก็ได้
เกรงใจร่างสอง ก็ซื้อปั้นกันก็ได้บุญตัวโน
ผู้นึงก็ อ้วนผู้นี้นี่แหละเอาผักบุ้งไปลวกกินตำกับปุ่นเจ้าเนี่ยไปเอาไปโลด
เป็นเศร้า
20,000บ่นะเออมันฮอด 20,000 หั่น โอ้ย 20,000 ได้หอบนึงเบิดกะคุเลยบาดนี้
ใจดีเนาะ ย่างไปย่างมาก็เสียเงินได้หมองนี่ไร ก็ได้
<laughs> สิได้ฟ้าวหนี้เลยบาดนี้ย่างไปย่างมาละเสียเงินว่าซั่น
เติมมันได้
20,000 บ่หั่น
เออถึงนั่น
ปอดกระดอกกระเดี่ยขายหรือแจก
ทีนี้จะมาคุณ
20,000 ครับก็ประมาณสัก40
อย่ามาคุณหนึ่งนะข้าพันนะ
บาท
ยายกง
ประมาณนั้นบ่ฮอดดีดอกครับ 30 บาทครับกระปุ่นเอ้ยผักบุ้งงามๆเลย
ยายกง ยายกง
ลวกกินกับตำพอดี
มาเอา นี่มาเอาผักบุ้งไปกิน เพิ่นซื้อให้เพิ่นใจดี
อะยังเนี่ยพอกับปุ่นโลบ่
ซื้อหยังละบัดเนี่ย
ได้แล้วไอ้
ฮะ
ซื้อหยังละบัด
เบาหน่ายเบาหน่าย
โอ้ยขอบใจบ่าวนายเด้อเพิ่นเมาผักบุ้งให้เด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยใจดีขนาดเนาะ
บอกดังๆลูก ถือกล้องนิ่งๆไว้
เบิ่งเด้อเฟซเพิ่นเด้อเห็นเพิ่นอยู่ไสทักทายเพิ่นแน่เพิ่นใจดีขนาดเพิ่นน่ะเพิ่นจ่ายเงินเพิ่นน่ะ
เฮ็ดได้บ่มีเงินจ่าย
ป้าเอาออกมาโซ่แต่แม่ล่ะกระเป๋าเงินน่ะ
เส้นไว้ได้อยู่บ่ เส้นไว้ได้อยู่บ่
ป้าเอาออกมาโซ่กระเป๋าเงินน่ะเอ้ย
โอ้ ย
ไอ้รุ่นเลขเขาพูดรุ่นเลข
แม่งเลยเอา 90
เขาไปรุ่นเฮา ปวด
ถือว่าล่ะ
ให้รีวิวบ่ได้ให้รุ่นเลข
อุ้ยหนัก
เว้ย
โทษโทษพี่น้องโทษ
คือหนักเป๊ะก็แต่เป๊ะเขาละ ใจต่อใจมันมา
ถือก่อนถือก่อน
หนัก
เบิ่งเบิ่ง
นี่
90
เบิ่ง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 แต่ละคน
ได้ซื้อบ่หมดหู
โอ้ย บ่ว่าไทยว่าลาวให้รีวิว
โอ้ยซื้อบ่หมดหูป่ะ
เลยก็ยัง
ขอบคุณฮอดบ่แล้วทางนี้กรีดการดว่างกล้องเฮาเลยบาดนี้โอ้ยเท่าใด
รุ่นหวย
90
ตายบ่ถือกถือกกินอีกแล้วพี่น้อง
หนักขึ้นป่า
ถือกินอีกเลยพี่น้อง
โอ้ยสมัครซื้อแต่10
เจดาไก่หงสิง
ป่า
ตันหูเดียว
ป่าหน่อยป่ายายบอกหนักขึ้นป่า
หัว
50 90กับบ่ซื้อ
หัว
โอ้ยเนาะ
สิ้นหวังเลยบาดนี้
คืนนี่หนักเต้คน
ก็ยังบุญมีอยู่พี่น้องเพิ่นมาเลี้ยงผักบงนี่ดื้อไว้บ่ถือกแล้วมันซื้อผักบงให้กินก็โชคดีอยู่ได้เบาหน่ายเอ้ย
ไม่ได้กล้องคนถึง 2,000คนถึง2,000คนซื้อพีชจำจอนเนี่ยจะมาซื้อหน้ากัน
แต่ละคน
ถือก10 บาทโอ้ย
หัว
กูมาว่ากูมา
หัว โอ้ย บ่ว่าไทยบ่ว่าลาวครับอันอยู่ในสายเลือดอีหลีครับเรื่องพวกนี้ <laughs> รุ่นคู่มือ
เอิ้นความหวังของคนจน
ความหวังคนจนเลยโอ้ยเบิ่งโสมหน้าคนดีใจถึง 2,000
5 บาท
เอ้ย5 บาท บ่แถมดอกให้เลยนี่ ผักบุ้งให้เลย เอามาอีกแน่จักมัด
คอยทาง
มาแม่อีนางเอาผักบุ้งมาให้เจ้าถือให้แม่
ให้ซื้อเหรอ
ให้ซื่อๆล่ะเดี๋ยวอ้ายให้อีกอันนึงเดี๋ยวอ้ายมาให้อีก คือสิบ่พอดอก <laughs>
อันผู้จะใช้ทุกอย่างของเนาะ
มีบ่เดี๋ยวไปขอถุงยางเพิ่นแม่
แม่เอาเอ็กซ์สาวอัน จะได้พักบุกไปให้เขาเอาไปให้เขาผู้สาว
<laughs> ถุงยางเนี่ยบ่มีบ่แจกแม่
ท่านผู้ว่าแจ้งไงก็ซื้อกับฝุ่นน้ำมูช้านี่ไม่ช้างจังลูก
นี่ดิเอาแม่จักโลหั่นไปเอาอีหล่ะเอาจักโลเจ้าสิเอาจักโลข้าวปุ้นเจ้า
เอาคนมาไหนวะ
ฮะ
เอาคนมาไหนวะ
คนบ่ได้บ่ เอาคนบ่ได้บ่
<laughs>
ต้องสายนะ
เอาให้เราเอาไปเลย2 โล นี่
ใส่ท้องไหนบ่
ใส่ถุงคือเก่าซื้อกระปุ่นแถม
ใจบริการให้บ่ยาก
ผักบุ้ง
พอดีจะว่ามันของแกะ
เดี๋ยว ว่าหันน้องว่าสิเอาหยังเกาะ
เห็นคนหน้าขาวบ่ได้เด้อเด้อ
เอาคน
<laughs> บ่ได้ไปไสดอกกูนี่
อยู่ทหารนี่แหละ
บ่ได้ไปใส่เนาะ
2 โล2
อยู่นี่เนาะ
โลให้เราเลย
เอา
บ่าวนายบ่ไปใส่ ซื้อผักบุ้งให้ผู้สาวอีก
บ่ไปไส น่ารักบ่ครับสาวเมืองสุขุมาครับบ่ได้เห็นง่ายๆเด้ครับนี่เพิ่นส่วนมากเพิ่นบ่ออกจากเรือนครับ <laughs> อยู่แต่ในเรือนที่
โดนจะได้ออก
เหตุผลที่บ่ออกจากเรือนบ่แม่นหยังใดขี้คร้าน <laughs> แม่นอยู่บ่อีหล่ะ
บ่แม่น
เว้าเล่นเว้าเล่นเพิ่นย้านดำครับเพิ่นผู้สวยผู้โก้ผู้งามได้เพิ่นตากแดดตากลมบ่ได้เด้ แม่ใส่ไปเกี่ยวข้าวเจ้าก็ไปเถอะแม่เพิ่นว่า <laughs> แม่นบ่
ไป
บ่แล้วแล้วบ่ข้าวฮะ
แล้ว
ได้หลายแล้วบ่
ไปตะเกียวซอย
นี่
ขายแล้วติซั่นนี่
เอาผักบุ้งเอาไปห่อดีกว่า
บ่ได้หา
บ่เอาไว้กิน
เพิ่นซื้อให้เพิ่นใจดีเพิ่นซื้อให้
แม่น
ป้า
ปันกันกินเพิ่นซื้อให้ขอบใจลูกเอ้ยลูกเคยเอ้ย
หนูเคย
เพื่อนแม่เฒ่าห้องลูกเขยแล้วบัดนี้โอ้ยพอดีแหละลูกสาวก็ว่าเอาคนบ่ได้บ่ลูกสาวว่า
เออก็แม่นแต่ว่าของลูกพอใจจังว่าเอาคนบ่ไหลบ่
เอาพุ่นนะ
ตายซื้อน้องหยังเกาะ
นอเฮา
ห่วย
ทั้งเดือนจ้ะ
บ่ได้ยาก
บ่หน้าเจ้าคือขาวแต่
พระเจ้าตากระแปะ
<laughs> บ่ตากระแป้งบ่ แม่มันคือบ่ท่าแน่แม่มันนั่น
แม่มาท่าแล้วแม่เฒ่าแล้ว
โอ้เฒ่าแล้วเนาะนี่เขา
ถ้าแม่ท่าขึ้นมันก็บ่แม่นสิมาคนเฒ่าได้มาลูกก็สิมากับแม่
เฮ้ย แน่ ในผู้สาวท่าก็พอเนาะ
มาถ่ากัน
ลูกสาวน่ารักขนาดเลย
จะได้หลายเด้อ
ขอบใจบ๊ายบาย
ขอทายได้ไหมขอทายได้ไหม
บ่ไปไสเนาะเจ้านี่เนาะ
ไฟกับน้องเรา
โอ้ยข่อยว่าอยู่
ถ้าล่มกันนี่คือคุยธรรมดาถ้ากันไฟกันนี่คือสนิทสนม
บ่สนิทสนมแล้ว
ไฟกัน เราเป็นนักห้องเลยนะเราเป็นนักห้อง
ซื้อหยังก่อนอีหล่ะ
เป็นนักห้อง
อยู่ไส
ตายอรไทย
ตายอรลาว
อ๋อซื้อตาย
ตายอรลาวเนี่ย
ตาย <laughs> โอ้ยอย่าพอตายว่าเรา
เพลงเด่นเท่านี้ตายอรลาว
บ่เป็นเลย
อย่าโทรมาเด้อบ่มีแนวสิเว้านำ
โอ้ย
โอนแต่เงินมาก็พอไอ้หำ
เอาแม็ก โอ้ยจะแม่นเนาะ
เดือนละ50,000ก็พอเนาะ
ดู
โอ้
กีบบ่กีบบ่
50,000 กีบ
บาท
โอ้ย ไปเอาดั่งอยู่คลินิกไปเอาแก้มไปเอาหน้าผากเนาะ
แก้มได้แล้วเนาะ
ได้แล้ววะเออพอดีแล้วเนาะ
สวดแล้ว
<laughs> แต่ดังบ่มี
กลางหัวหายใจได้อยู่
ยัง หน่อยอยู่
แก้มมาแล้วแก้มได้แล้ว
มี
ปากกะที่ว่าได้แล้วบ่เราหน้าเราเปราะจะดมยาดมไทยจ้ะล่ะ
เดี๋ยว
ล้างแห้ง
วะ
นอกจากมักยาดมไทยแล้วมักบ่าวไทยเนี่ยบ่
หัวเราะเนี่ย
บ่เราสิไปเฮ็ดงานไทยอะไรจักหน่อยอิหยังก่อนเราสิเป็นงานหยังก่อน
ขายอาหารชาบู
ซาบู
อยู่ไส
อยู่ไทยหมดแล้วเราสิไป
เว้าซื่อๆบ่ได้ไป
เรากะว่าเลิกงานมาเราสิกินซาบูนะ เคยไปเที่ยวไทยอยู่อะ
เคย
ไปแถวใดเลด
แม่นไปกวนพญา
ไปใช่เกาะ
ไปกวนพญา
เอียงก่อน
เคยไปไทยอยู่ข้ามไปทางนี้บนทะเลนี่
อ๋อไปกวดพยาธิ
ไปกวดพยาธิ
แสดง
จะเป็นพโรคหยัง
ไปหาหมออยู่บุญทลิกบ่
โรคหัวใจโรคหัวใจ
จะเป็นขี้
โอ้ย โรคหัวใจ
เฮ้ยไม่หยอดหมกเป็นโรคหัวใจ
เห็นแนวใดคือสิได้พ้อรอยยิ้มหวานๆ แก้มป่องๆ
ค่ะมาหาเลยค่ะ
<laughs> แม่ค่ะ รอยยิ้มหวานๆแก้มป่องๆดังแมบๆอยู่นี่แหละครับ <laughs> ความฝันก็คือที่สุดก็คืออยากเฮ็ดดังครับอยากเฮ็ดคางว่าซั่น <laughs> ผู้ใดอยากสนับสนุนน้องก็สนับสนุนได้ครับ <laughs> ตลาดสุขุมาครับเมืองสุขุมาแขวงจำปาสักครับไปบ๊ายบายอีกรอบหนึ่ง ไปครับบัดนี้เดี๋ยวผมพาเบิ่ง บรรยากาศท้ายตลาดครับ บรรยากาศท้ายตลาด ฮะ ข้อยสิมาซื้อกล้วยเจ้าใด หวีใดมันแซ่บ <laughs> แซ่บคือหวีเอาหวีแซ่บๆให้ข้อยจักหวีหนึ่งเนี่ย ที่เจ้าคิดว่ามันแซ่บที่สุดนะ แซ่บที่สุดแล้วก็งามที่สุด แม่ค้าขายกล้วยช่วงนี้ก็ยังบ่ฮอดบุญเนาะมื้อใดบุญเขา บุญอันนี้เด้บุญเขาอิหยังเขานี่เด้
ตอนเผาหันเหรอ
เออ เดินเติบบ่ กล้วยนี่คือสิเบิดก่อนเนาะเน่าก่อนเนาะกล้วยนี่เนาะบ่ฮอดเนาะ คอยเบิ่งแล้วเจ้าคือสิกินแซ่บกินนัวเอ้า
แจกวะนี่
แจกเลย
โอ้ยขอบใจขอบใจโชคดีเลยข่อยเนี่ย
โชคดีแล้วเนาะขับรถมาซื้อก็ได้กล้วย แจกทั้งหมดเลยบัดนี้
ขอบใจหลายเด้อ
อิหยังก็ โอ้กักกระดอกกระเดี่ยแซ่บอยู่บ่กินเฟอหั่น โอ้
มาเด้อมาเด้อ
แม่นบ่ แซ่บอีหลีนี่ ให้โซ่เบิ่งจะซิมแล้วบ่คำแซ่บหั่น
รีบแล้ว
เบ้ยปวดอู้ยเล็บกระแดงหน้ากระแดงกรอบตากระแดงแซ่บอะนี่
แซ่บแซ่บ
โอ้ ได้กล้วย ซื้อกล้วยฝากเพิ่นว่าซั่นสิมาเลือกกล้วยพอดี เอาอีกแล้วเพิ่นนี่ก็ได้
มาสู่กล้วยคือกัน
บ่ 18,000 นั่น
แปดพัน
โอ้เจ้ามักเน่าๆแนวนี้บ่
บ่แหละเนาะเอาใหญ่ๆมันจะแสบ เอาวีนี่เนาะ
พวก เอานี่เอาตัวนี้จะบอกนี่คอยให้ตัวนี้นะเอาให้เราอันนึง
เอามา
เออ
ขอบใจเด้ออยู่ดีไม่แห้งขอบใจหลายๆขอให้ปังๆ
นั่น โด ยคือการเขาให้กินแซ่บๆไปสู่ลูกสู่ผัวกินก็ดีใจได้นั่นลูกผัว
อยู่ผู้เดียวโสด
บาดอีหลีนี่ บาดอยู่มาได้ยังฮอดปานนี้ กระดอกกระเดี่ยเลี้ยงหมาสองตัวเป็นหมู่บัดนี้โอ้ยคุยกันฮู้เรื่อง <laughs> โดย ปวด เอาอีกอันนึง โดย ไป
ยังหาพัน
5,000บ่เอา
แหน่เงินหน่อยบ่พอแลกเงินกัน เงินหน่อยบ่พอ
เอาไว้หันละสั้น
หาขอบใจ
นี่เอานี่เอากล้วยไปแก้มนี่คนละเครือโอ้คนละหวีละหวีนี่3หวีนี่ไป
โอ้ยขอบใจหลายๆเด้อ
แบ่งกันเด้อ นี่ ใส่คำแซ่บให้เบิ่งแน่
แต่มาที่รวม
เอานี่เอาคนละหวีพูนให้แม่ใหญ่นั่นนำหวีนึง
ดำด้วยถือไว้ด้วยเบอร์เด้อ
สาธุเจ้าก็รวยเด้อ
โอ้ยคือกันด้วยน้ำกันเนาะ
ข้อยก็รวยเจ้าก็รวย
กินเฟอ
แต่ว่าทางที่ดีคันแม่นเขาให้รวยทีละคนนี่ข้อยรวยก่อนเด้อ <laughs> เออ
จะด้วยก่อนด้วยกินกล้วยต่อไป
เจ้าจังคิวต่อไปเด้อ
แมนแมน
ไปคำแสบให้เบิ่งจักบาทเนี่ย
ทำแต่ไม่ที่อาจูมั้ง
เฮ้ย
จักบาทจักบาท
บอยปากกระแดงเล็บกระแดงหน้ากระแดง เฮ้ยปวดอันนี้
มีแต่แน่แดงๆเนาะ
นี่กระแดงนี่เฟอเจ้านี่
ขอบใจขอบใจหลายๆเด้อ
ไป ดูดีมีแห้งเด้อบัดนี้โชคดี
กันคือกัน
ไปเดินทางกันต่อครับบ่แม็กกันหาจะทาอยู่รถแล้วครับตอนนี้